ค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้แอดก็สิมาสรุปอ่าตัวเลขดีๆตัวเลขเด็ดๆอ่าให้ทางแฟนช่องได้ชมเด้อค่ะ อ่าโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ่าสำหรับ ตัวเลขที่แอดจะเอาขึ้นนี่คือเป็นตัวเลขมงคลเนาะค่ะเนาะ อ่านี่คือทะเบียน อ่า ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านเสด็จอ่าพระราชกรณียกิจอ่าอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ทะเบียนรยร รัชกาลที่สิบอ่าโบอิ้ง อ่า เจ็ดสามเจ็ด แปด แซด หก อ่าหมายเลขเครื่องบินเนาะค่ะเนาะหมายเลขเครื่องบินที่ท่านเสด็จ เก้าศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งค่ะเก้าศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งค่ะ อ่ารหัสหางเครื่อง ห้าห้าขีดห้าห้าห้าค่ะ ตามนี้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมค่ะ อ่า สำหรับตัวเลขนี้คือตัวเลขมงคลเนาะค่ะเนาะ แอดก็เป็นเพียงสื่อกลางที่นำเสนอตัวเลขดีตัวเลขเด็ดมาฝากทางแฟนช่องค่ะเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะ ค่ะสำหรับ ตัวเลขชุดนี้จะเป็นตัวเลข ทะเบียนรถพระที่นั่งเนาะค่ะเนาะพระที่นั่ง เป็นตัวเลข ที่พระองค์ท่านได้เสด็จ ไปร่วมงานวางศิลาฤกษ์ที่ศาลเยาวชนจังหวัดอุดรธานีค่ะ ทะเบียนรถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเสด็จที่จังหวัดอุดรธานีรยรเก้าเก้าศูนย์สี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เก้าเก้าศูนย์สี่ค่ะ ค่ะสำหรับอ่าตัวเลขชุดต่อไปจะเป็นตัวเลขที่อ่าอ่าปู่ตา บ้านของแอดเพิ่นอ่าได้มาให้พร ให้โชคให้ลาภลูกหลานเนาะค่ะเนาะอ่า ที่ลูกหลานอ่าได้ สวดมนต์เสร็จอ่าปู่เพิ่นก็ได้มาให้พรให้โชคลูกหลานค่ะ สามเจ็ดอ่าข้างบนเป็นหกข้างล่างเป็นสอง อ่า ขึ้นอยู่กับ อ่าวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอ่าส่วนบุคคลเด้อค่ะ อ่าเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะ นี่คือสรุปสามตัวเนาะค่ะเนาะทางแฟน อ่าของแอด จะนำเสนอสามตัว มีหนึ่งเก้าหนึ่งสามเจ็ดสอง เก้าเก้าสี่ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งอ่าห้าห้าห้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นสรุปสองตัวเนาะค่ะเนาะ อ่ามีแปดเก้า แปดแปด หนึ่งหนึ่ง อ่าสี่สี่ เก้าเก้าค่ะ ค่ะสำหรับ อ่าคลิปนี้ก็เป็น คลิปอ่าสรุปเนาะค่ะเนาะสรุปอ่าโค้งสุดท้ายสำหรับ อ่า คลิปในมื้อนี้ค่ะ ค่ะแอดก็ขออ่าให้ทางแฟนช่องทุกท่าน อ่าโชคดีเด้อค่ะในมื้อนี้ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอให้โชคดีทุกท่านเด้อค่ะ ขอให้คุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อ่า บุญบารมีของเจ้าปู่ศรีโธเจ้าย่าศรีปทุมมา ปู่นาคาย่านาคีทุกๆพระองค์ อ่าหนุนนำชีวิตให้ทุกท่านอ่าประสบผลสำเร็จทุกประการเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ อ่ากล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ